เลนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงของ ลิงนาคนะ ใช่ไหม
ไม่รู้นานมากแล้วเพลงนี้นะ
นะ
แต่ก็สื่อให้เห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติในทะเลนะครับ ที่เราจะต้องนะครับ กินอยู่ทุกวัน อาจจะไม่ทุกวันนะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับ
ใช่
หาดทรายขาวๆตัดต้นพลาวที่ชายเล ที่เราเคยนอนไกวเปล แค่ริมเลน้ำใสใส เสียงคลื่นซัดซาดฟังแล้วชาดวันเวิกใจ น้องทิ้งพี่ไปเสียไกล คิดถึงมั่งไหม แล้วน้อง ถึงพี่ไม่นอ ตัวดำเหมือนกับมีดหมอ ก็พอไปวัดไปวา น้องตัวไม่ซีเป็นแฟนกับพี่ไม่สมราคา กับบาทกับเรียน25ใครจะมามาแลกกัน หาดทรายขาวต้นพร้าวก็ยังสวยแต่มาวันนี้น้องไม่อยู่ด้วยอาพี่ใจสวยก็หมดความหมายต้นพร้าวก็เช่า รังเราก็เหงาใจกายเสียงคลื่นยังกระทบทราย ส่วนพี่เดียวได้พี่ชายเร่ ถึงพี่ไม่ลา ตัวดำเหมือนกับมีดหมอ ก็พอไปวัดไปวา น้องกลัวบัดซีเป็นแฟนกับพี่ไม่สมราคา กังมากับเรียน25ใครจะบานมาแลกกัน มาใส่ เท้า ต้นข่าวก็ยังสวยแต่มาวันนี้น้องไม่โยด้วย จากที่เคยสวยต้องทำความมา ต้นข่าวก็เช้า รักเราก็เหงาใจกายเสียงคลื่นยังกระทบสายส่วนพี่เดียวได้ พี่ชายเล่ ต้นข่าวก็เช่า รักเราก็เหงาใจกาย เสียงคลื่นยังกระทบสายส่วนพี่เดียวได้ แอบแอบชายเล ขอบคุณครับ พราว เพลงมันที่สุดในชีวิต
พอดีเดี๋ยวแกงปูด้วยเราแกงปูด้วย
เดี๋ยวเรา
ปูดำแกงเทด้วย
พอได้เลยครับ
สามฉากเขา
นำเสนอ ชูมาลา
ชูมาเหล่าทรายผู้สุดครับริมถนน
นำเสนอชูมานะครับ
รอมาไล่วันเลย
รอมาหลายวันแล้วใช่ไหม
ในงานตัวมัน ระดับงานหลักเลป้าป่าสตูล
รักเลยป่าฟ้าสตูล
วันนี้ได้ครับได้มา
ได้มาขยับเขยื้อน
ยืดเส้นยืดสาย
ยืดเส้นยืดสายนะครับ
ครับ
เป็นอะไรดี
นี่ขอยืดให้ยืดเพลงอะไรครับ
คุณเฉลย
ได้
คุณเฉลยใช่ไหมครับ
โอเค
เสียงประมาณนี้ครับผม
อยากแสวงหาและมองไม่เจอเวลา ลองมา
Welcome to โกลิเป โอเค
ก็บุรุษ
อ่า
ครับ
แล้วก็เกาะลีดี
ก็ดี
โคลิทีก็
สวัสดี
แล้วก็เกาะเขาใหญ่ด้วย
อย่าไป
เตาแล้วมีไปแล้ว
มันต้องให้ครบเลยให้ครบ มันต้องให้ครบ
ดีนะครับ
โอ้โหงานการแล้วงานเข้าแล้ว
หลายปีมากเลยนะบางที
ไม่เป็นไรเอาที่ได้ เราดำน้ำไปด้วย อันไหนที่เจออันไหนไม่เจอก็หยิบมาอันไหนที่ไม่เจอก็ดำไป
ลองดูลองดู
ซ้อมร้องเพลงกับนอกวง
เมื่อกี้สุนันพาไป ปุโร
บุโร
ปุโรแล้วก็
ไปด้วย
ไป
ด้วย บางทีมาไปเตา
พาไปโอ้ไปจุดใหญ่ๆนั่นเลยนะ
ของดีเมือง
เดี๋ยวผมพาไปที่ดีผมพาไปก่อนที่ดี
สตูล
ก็เอาจนได้นะ เอาลองดูครับลองดูครับลองดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ปีละครั้งปีละครั้ง
เราต้องหาเครื่อง ภาพไปดูเลย
ก่อเอ่ยกองน้อยเจ้าลอยกลางน้ำเจ้างามกลางเล ลมพัดลมเพ ลมทะเลแห่งอันดามัน ไม่ไกลสุดฟ้าก็อยู่ใต้ฟ้าไม่ไกลแค่นั้น สตูลบ้านฉันทะเลสวรรค์ลีดี นั่งเรือมาเห็นความงามข้ามเลมาตามความหมายก่อหมุนซึ่งไม่วุ่นวายห่างไฟแสงสี บริสุทธิ์แบบเดิมแบบเดิมดี สงบแบบนี้ ยังมีอยู่จริง โอลาลาลาได้มาลีดีสุดชื่นแบบนี้ที่ใจสอบหา ได้แต่เพียงฝันก็ยังยินดี จากมาหลายปีก็ยังถึงคราโอลาลาลาต้องมาลีดี อบอุ่นแบบนี้ไม่มีใครเหมือนแล้วคืนสร้างสรรค์มันดังจะเตือนได้เวลาเยือนพื้นทรายลีดี หาดทรายสีขาวเลื่อมใต้เท้าที่เรายังเดิน บินนกคงเกินทำรังนางแอ่นอาศัย ป่าชายเลนนั้นมีต้นละมูต้นยาง ธรรมชาติสดใส สมบูรณ์อยู่ใน ลีดี นั่งเรือมาเห็นความงามข้ามเลมาตามความหมายก่อนหนึ่งซึ่งไม่วุ่นวายห่างไฟแสงสี บริสุทธิ์แบบเดิม แบบเดิมดีๆ สงบแบบนี้ ยังมีอยู่จริง โอลาลาลาได้มาลีดีสดชื่นแบบนี้ที่ใจสอบหา ได้ไปเพียงครั้งก็ยังยินดี จากมาหลายปีก็ยังตรึงตราโอลาลาลาท้องฟ้าลีดี อบอุ่นแบบนี้ไม่มีใครเหมือนแววคืนสาสันนั้นดังจะเตือนได้เวลาเยือนลุยสายลีดี โอลาลาลาได้มาลีดีสดชื่นแบบนี้ที่ใจสอบหา ได้ไปเพียงครั้งก็ยังยินดี จากมาหลายปีก็ยังตรึงตราโอลาลาลาท้องฟ้าลีดี อบอุ่นแบบนี้ไม่มีใครเหมือนแววคืนสาสันนั้นดังจะเตือนได้เวลาเยือนลุยสายลีดี
โอเค
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับ ครับ
เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งเนาะช่วงนี้น้องๆ
ครับ
โอรออยู่
รอนานแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ